ชื่อเรื่อง ไดอารี่ของวายร้าย ทำไมถึงรู้สึกเหมือนพวกคุณกำลังทำตัวต่อต้านฉัน เรื่องย่อ ฉันย้ายไปเป็นนวนิยายกลายเป็นศัตรู หลังจากพยายามหลายสิบครั้งฉันก็ล้มเหลวทุกครั้งและไม่สามารถกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ ในที่สุดฉันก็ยอมแพ้และตัดสินใจไปตามกระแส แต่ก็พบว่าการเขียนไดอารี่สามารถทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นได้ เนื่องจากไม่มีใครอ่านได้ Su Luo จึงเขียนได้อย่างอิสระกล้าที่จะเขียนอะไรก็ได้ นักแสดงนำหญิงหนึ่ง ไม่เลวไดอารี่นี้ช่วยให้ฉันขโมยโอกาสของตัวเอกทั้งหมด ฉันแค่อยากแข็งแกร่งขึ้น นักแสดงนำหญิงสอง ฉันไม่สนใจที่จะไปถึงจุดสูงสุดของโลกแห่งการเพาะปลูก ตอนนี้ฉันแค่อยากสนุกกับความโกลาหล นักแสดงนำหญิงสาม อะไร ทุกคนรอบตัวฉันเป็นสายลับ ฉันคือจอมเจ้าแห่งปีศาจโจ๊กเกอร์ มันแปลกมากทำไมพล็อตเรื่องถึงหลุดออกจากเส้นทางโดยสิ้นเชิง แต่ตอนจบยังคงเหมือนเดิม พวกคุณแค่ยุ่งกับฉันเหรอ?